เรามาเปลี่ยนไฟท้ายนะครับ เป็นรถ
วีโก้
วีโก้ครับผม
อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี
เป็นไฟท้ายวีโก้กับไฟเลี้ยววีโก้นะครับ จากช่างเอรีแมพนะครับ โชคท่อซิ่งครับผม ร้านโชครีแมพท่อซิ่งครับ ข้างล่างสุดจะเป็นไฟท้ายนะครับ ตรงกลางจะเป็นไฟเลี้ยวครับผม จะเป็นครับผม
กับ
ไฟท้ายนะครับ ง่ายๆครับ
ของมันต้องมี
ครับผม
ของมันต้องมี
มีน็อตแค่2ตัวนะครับ ของวีโก้นี่ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ เวลาเปลี่ยนไฟเลี้ยวครับผม ไฟท้าย ถ้าจะมีบางรุ่นนะครับที่แบบดึงออกข้างครับ สลักของไฟเลี้ยวนะครับ
พี่ลองเปิดดูนะ
ครับผม ไฟก็จะประมาณนี้ครับ
ครับผมผู้เดียวเลี้ยวซิ่งทางหันนะครับ
อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ลองไฟท้ายหน่อยพี่
ไปถอยพี่เข้าเกียร์ถอย
ไฟถอยครับ
โอเคครับผม
ครับผม
เลี้ยวซิ่งถอย LED นะครับ ไปดูข้างหน้ากันครับครับผมข้างหน้าก็ซิ่งนะครับ กระจกมองข้างก็ซิ่งโอเคครับผม